ค่ะ
ได้อะไรมา
แป้งเด้อ
ใครซื้อให้
ป้าดู
หือไม่ใช่พ่อไม่ได้ซื้อให้
ป้าดู
เอาประตูซื้อให้เหรอ <laughs> มันเล่นยังไงอ่ะ เล่นดิ
จะเล่นให้
ไหนทำนี้จะทำอะไรไหนทำอะไรทำอะไร
มีลูกด้วยอันนี้เอาไว้ทำ
เออไหนทำอะไร อันนี้จะทำอะไรทำอะไรก่อนดูดิ
นี่ ทำอะไรก่อนเนี่ย
ทำอะไรก่อน
ทำไม
เออทำนี่เขาทำยังไง เออ อะไรนะไอศครีมใช่ไหม
นี่ ใช่
เออเขาทำยังไงเออเออเขาทำไง
กันเลย นี่สีฟ้า
ว่า
มาเดี๋ยวทำสปาเกตตี้ก่อน
เออทำสปาเกตตี้ก่อนอืด โอ้ มันเป็นเส้นแบบนี้เลยเหรอ
ใส่ภูมิแรงใส่แรง
เออมันคือเป็นเส้นยังสิวะอืด <laughs> ไหนเอาใส่จานที่นี่ จานอยู่ไหนอันนี้คืออะไร
สปาเกตตี้
เออสปาเกตตี้ มันต้องเออเอา
นี่ นี่ นี่
เออมันเป็นเส้นแบบนั้นใช่ไหม
นี่นี่ใช่ใช่มันเป็นเส้นเลย
แล้วยังไงต่อ
แล้วขี่
เออ
เอาออกจากกัน
เออ
นี่ มันจะทำได้หรือว่าทำเส้นเล็กๆก็ได้
เนี่ย เออพร้อมเสิร์ฟหรือยังทีนี้
พร้อมใส่ให้ลูกค้าแหละ
เอาเสิร์ฟมาดิ
อย่าเพิ่งนะอยากกินไปกินกิน ทีแป๊บ หนึ่ง สอง
เออไหนมาดูดิโอ้นี่สปาเกตตี้ใช่ไหม
เจ็ดไป ใช่
<laughs> กินได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เนี่ย
เออกินไม่ได้หรอกเอาเจ็บใส่เจ็บใส่หกมาแล้วนะ
จบ เลยสปาเกตตี้เอานิ้วหัว
แล้วทำอะไรต่อทีนี้อันนี้สปาเกตตี้เสร็จแล้ว
อ้าวก็ทำแป้ง ก็ทำลูกเค้ก
เค้กเอาทำเค้กดิเค้กทำไง
มา
เค้กเค้กเค้ก
เอานี้ออกก่อน
เออนี่วางไว้นี่ เค้กทำไง
อันไหนไม่ได้ก็วางไว้
เออไหนเค้กทำไง
นี่อันไหนไม่เล็กก็วางอันนี้ไว้
อืม
ถ้าติดตัวนะอย่าห้ามแห้ง แล้ววิ่งไม่ได้
เล่นเหมือนกระเทยเลยใช่ไหม
อยาก
เป็นกระเทยเหรอ
ไม่
เออ
มา ทำเค้ก
ทำเค้กทำที่ทำยังไงเค้กอ่ะ
ปิดวิธีนี้ปิด
โอ้ยเมื่อไหร่จะทำในเค้กเมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย
ก็ได้กิน
เออเร็วๆหน่อยดิหิวแล้วนี่เร็วๆเร็ว
เอาสีไหน อย่าเลย เปิด
ๆเออ
เปิด
เออเอาทำเค้กด้วยทีนี้
เลย
อันนี้สีอะไร
สีเหลือง
ภาษาอังกฤษว่าอะไร Yellow
เหลืองเลย
สี
สีเหลือง
เออ ทำเค้กดิ
เค้กต้องวางจานไว้ก่อนเอา สีชมพูทำไมเป็นสีแดง
อ้าวทำเค้กสิ เค้กเสร็จหรือยัง
เล็บ ยังไม่ค่ะ
สีชมพูก็ใส่ไว้ใส่ไว้เออ เออเร็วๆหน่อยดิอยากกินเค้กแล้วนี่
แต่ที่เค้กเหลืองให้เนี่ย
โอ้ยโอ้
ไม่ไหวแล้วเหรอ
เร็วๆอยากกินเค้กแล้วเนี่ย
ไปจ่ายนะ เดี๋ยวเพิ่งเอาช้อนมาจับก่อนแล้วมือละลายเค้ก
เออ
นี่หยิบขึ้นไปแล้วทำ แล้วปิด ล้างมือใหญ่นะถึงจะสะดวกมือ มาแล้วค่ะใส่เค้ก
เออ
ไหนอ่ะ เออทำไมไม่ออก เค้กไม่ออกเดี๋ยว
ออกแล้วเอาใส่เลยนี่
หยิบเค้กไปแกะ
ฮึบอันนี้คืออะไร
เค้ก
เค้กเป็นแบบนี้เหรอ ไหนดูดิ โอ้เค้กอะไรเป็นแบบนี้วะ
จะทำ
เหมือนไอติมเลยเนี่ย
เหมือนไอติมเหรอ
เออเหมือนไอติมเลย
นี่มัน
โอ้เสร็จแล้วเค้กทำอะไรต่อทีนี้เค้กเสร็จแล้ววางไว้
วางไว้แล้วใส่กับ
เออ อันนี้เหมือนเดิมใส่เหมือนเดิม
เรื่องเอาสีไหนก็ได้เล่นก็ได้
ทำอะไรทำปลาให้ดูหน่อยสิทำปลาให้ดูหน่อยเร็วๆทำปลาให้ดูหน่อยเนี่ยอยากเห็นปลาเนี่ย
จะเข็นปลา
เอาสีไหนก็ได้เอาสีไหนก็ได้เอาสีส้ม
ไม่เอาสีเหลือง
เอาสีเหลืองก็ใส่จะเห็นปลา
มันใส่แค่ไหนอ่ะ
ใส่แค่ไหนก็ปั๊มเลย ใส่ให้เต็ม กดแรงๆกดแรงๆ
ไม่ออกมาเลย
เออนั่นแหละเป็นปลายังเปิดดูดิ
ต้องเป็นปลาอย่างนี้
วางไว้
ปลาไม่เป็นปลาเลย
ไหนมานี่พ่อใส่
เป็นแต่ลูก
เดี๋ยว ปึ๊บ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 เดี๋ยว
มาแล้วทำ
กดแล้วกดปืดอย่าพึ่งปืดปืดเอาข้างๆออกเอาข้างๆออกก่อน เออรูปบอกเออ แล้วเปิดทีนี้เปิดออกมา
เดี๋ยวพึ่ง
เปิดมา
ไปตรงนั้น
ปึ๊บนั่นไงปลาแล้ว <laughs> ข้อออกข้อแบบนี้ข้อแบบนี้
ปลาโง่เนี่ย
นั่นไงเอามาจับขึ้นมาให้กล้องดูดิ
ปลา
ไหนไหนปลาด้วยใส่มือดิไป
ดิ้นปลาดิ้น ปลาดิ้น
ไหนโอ้เป็นปลาแล้วใส่จานไว้เออ
หางแล้วสับดิทำไมไม่สับล่ะ
สับยังไงเอาปาดมีดปาดเสิร์ฟนี่ตัดปลาเออนั่นแหละ พอมาเสิร์ฟทีนี้
เสิร์ฟ
เสิร์ฟใส่จานหน่อยดิ
นี่
โอ้ บัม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 
เอ๊ะ แล้วทำอะไรอีกต่อ หรือว่าทำ
เอาทำอันนี้ดิแตงโมดิทำแตงโมดิ
โอเคได้เลย
แตงโมสีไหน
ประกาศ
แตงโมสีไหน
นี่
สีเหลือง ไม่สีแดงเหรอแตงโม
ไม่มันไม่สวย
ใส่ให้เต็ม กดลงไป
ก็
เออเปิด
ไม่มีอะไรเติม เฮ้ย
ปึ๊บแต่แตงโมไหมโอ
ได้
้ โอ้ มาใส่มือให้ดูดิเต็ม
แต่แกบเอื่อย เปลือกมันเยอะ ไป
โอ้โหเป็นแตงโมเนี่ยนะครับแตงโมของเขา
ใช่
กินได้ไหมเนี่ย
กินไม่ได้นะ
ไม่ใส่เหมือนเดิม
ใส่เหมือนเดิมแล้วอะไรต่อลูกค้า
ทำอะไรต่อโอ้หมดแล้วไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ย
บอกว่าไม่มีอะไรทำเดี๋ยว ก่อนนะ มีอันนี้ทำอยู่นี่
ไหนมาดูดิเขาให้ทำอะไรบ้าง
นี่มีหลายสีก็เอาไว้ให้ทำ
นี่ไง ทำการ์ตูนไอติม
ดูกับไอติมมันไม่เป็น
โอ้ พอแล้ว จบแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พอแล้ว
พอแล้วนะ
อะไรฝากอะไร
ฝาก
ติดตาม
ติดตามด้วยนะ
ช่องหมูนิวจอมป่วน
จ้า
<laughs>